สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะเราจะมาพูดถึง Shopify กันนะคะ ก็คือว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดนะคะ ทาง Shopify เขาก็เลยมีประกาศ มีนโยบายที่อยากจะช่วยเหลือ merchant อย่างเรานะคะ ก็คือช่วยเหลือคนที่อยากจะทำร้านค้าขายของออนไลน์เนี่ย ก็คือถ้าใครติดตามเพจทับทิมทิมก็ประกาศไปแล้วเนาะถ้าใครที่อยากจะสมัคร Shopify ช่วงนี้อยากจะมีร้านค้าขายของออนไลน์ช่วงนี้นะคะ ปกติแล้ว Shopify ให้ใช้งานฟรี สิบสี่ วันนะคะ ตอนนี้เขายืดระยะเวลาในการใช้งานฟรีให้ทุกคนถ้าสมัครช่วงนี้ใช้งานฟรีไปเลย เก้าสิบ วันนะคะ เก้าสิบ วัน สมัครได้ลิงก์ด้านล่างนะคะ คลิกไปสมัครได้เลย แต่ว่าทุกคนต้องรู้ก่อนว่าถ้าอยากจะเปิดร้าน ถ้าอยากจะเปิดร้านให้มีลูกค้าเข้ามา แล้วก็สามารถรับเงินจากลูกค้าได้เนี่ย ทุกคนต้องกรอกข้อมูลบัตรเครดิตลงไปนะคะ แต่ว่าทาง Shopify จะยังไม่ตัดเงิน เขาจะตัดเงินก็ต่อเมื่อมันครบรอบ สาม เดือนก็คือ เก้าสิบ วันนะคะ เขาจะมีอีเมลมาบอกเราก่อนเนาะ แล้วก็จะตัดหักบัตรเราไปอัตโนมัตินะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับใครที่อยากจะลองเริ่มสร้างร้านค้าออนไลน์นะคะ อยากจะมีร้านค้าเป็นของตัวเอง อยากจะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะคะ อยากทำ dropship อะไรเงี้ย ก็ลองเริ่มต้นดูก่อนได้ เพราะว่าช่วงนี้มันไม่เสียอะไรเลยอยู่แล้วนะคะ ก็จะอาจจะมีไปเสียค่าซื้อโดเมนนะคะ สิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อปีเนาะ ก็แล้วแต่ใครใครยังไม่อยากซื้อโดเมนก็ยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ โอเค และอีกอย่างหนึ่งนะคะ Shopify ออกฟีเจอร์ใหม่ให้กับเราค่ะ ฟีเจอร์ Gift Card นั่นเอง จริงๆแล้ว Gift Card เนี่ยเขามีอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่เลือก plan ในระดับที่สูงขึ้น คือปกติทับทิมก็จะแนะนำให้ทุกคนเลือก plan เป็น Basic Shopify ถูกไหม ยี่สิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือน แต่ถ้าใครที่แบบร้านใหญ่แล้วอยากจะเลือก plan ในระดับที่สูงขึ้นก็คือ เจ็ดสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือน เขาจะมีฟีเจอร์ Gift Card ให้ แต่ตอนนี้นะคะ Shopify เปิดให้ทุกคนทุก plan ใช้ฟีเจอร์ Gift Card ค่ะ ก็คือว่าใครที่เป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้วลูกค้าใหม่ หรืออะไรอย่างเงี้ยสมัคร Shopify มานะคะ ต้องเลือก plan ก่อนนะคะ ก็จะสามารถใช้ฟีเจอร์ Gift Card ได้นะคะ ทีนี้เรามาคุยกันค่ะว่า Gift Card คืออะไร Gift Card พูดง่ายๆคือ gift voucher บ้านเราน่าจะรู้จักคำว่า gift voucher เนาะ ภาษาไทยก็คือ บัตรสมนาคุณ คิดว่าน่าจะใช่คำนี้นะ บัตรสมนาคุณนะคะ ก็คือว่าเป็นบัตรคล้ายๆบัตรเงินสดอะค่ะ สมมุติเรามี gift card ใบหนึ่งจากเซ็นทรัลหรืออะไรอย่างเงี้ย ราคา หนึ่งร้อย บาท เราได้มาหนึ่งใบ เราเอาไปให้ใครก็ได้ ให้พ่อให้แม่ก็ได้ แล้วบอกว่าไปซื้อของในเซ็นทรัลสิ เนี่ยลดราคา หนึ่งร้อย บาท ซื้อแบบ หนึ่งพัน ก็จ่ายแค่ เก้าร้อย อะไรแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยเขาเรียกว่า gift card หรือ gift voucher นะคะ อธิบายให้ง่ายที่สุดก็ประมาณนี้เนาะ ก็ลิงก์มาถึงเรื่องร้านค้าออนไลน์ของเรานะคะ Shopify เปิดให้ใช้งาน Feature Gift Card นะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ทีมก็จะมาสอนวิธีการทำ Gift Card เพื่อที่จะขายให้กับลูกค้าเรานั่นเองนะคะสำหรับการทำ Gift Card เนี่ยก็บอกเงื่อนไขของ Shopify ก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือว่ามันไม่มีวันหมดอายุลูกค้าจ่ายเท่าไหร่ลูกค้าจะได้ลดเท่านั้น ก็คือสมมุติเราอยากจะขายให้ลูกค้าเอ่อห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ลูกค้าซื้อไปจ่ายเงินให้เราเราได้รับเงินเลยนะห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ลูกค้าจะเอา gift card อันเนี้ยไปให้คนอื่นก็ได้ ไปเป็นของขวัญให้คนอื่นก็ได้ ไปเป็นแบบเอาไว้ใช้เองในอนาคตก็ได้นะคะ ก็คือลูกค้าสามารถซื้อก่อนได้เลย ก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบโรคระบาดถูกไหม คนออกไปไหนไม่ได้ คนก็จะช็อปออนไลน์กันมากขึ้น เพราะฉะนั้น คนเราแบบสมมติมีงานวันเกิดหรืองานเทศกาลหรืออะไรสักอย่างนึงอยากจะให้ของขวัญเพื่อน อยากจะให้ของขวัญคนที่รัก แต่ไม่รู้จะให้อะไรดีอะไรเงี้ย จะให้เงินสดไปมันก็แบบยังไงอยู่ เราก็แบบว่าอะลอง gift card สิ คือก็เหมือนกับให้เงินสดเขาไป คุณเอาเงินอันเนี้ยไปใช้ในร้านนี้นะ มาใช้จ่ายในร้านเรานะ เขาก็จะได้แบบเหมือนเป็นของขวัญของให้กับเพื่อนหรือคนที่รักของเขานะคะ อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ของการขาย gift card นั่นเองก็คือการให้เป็นของขวัญคนอื่น หรือจะเก็บเอาไว้ใช้เองในอนาคตก็ได้นะคะ โอเค ไปดูกันค่ะว่าวิธีการทำ gift card ให้กับร้านของเราทำยังไงนะคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อให้เห็นภาพกันมากขึ้นนะคะว่า Gift Card หรือ Gift Voucher คืออะไรนะคะ ก็มาเปิด Google ให้ดูนะคะ หน้าตามันก็จะประมาณนี้ คิดว่าหลายๆคนน่าจะคงเคยเห็นกันเนาะ แบบจากเซ็นทรัลอะไรอย่างเงี้ย ก็ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ ที่ แจกให้ลูกค้าเป็นเหมือนกับบัตรเงินสดอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาทำ แบบนี้แจกลูกค้า คือไม่ได้แจกขายนะคะ ให้ลูกค้าซื้อ แล้วก็สามารถส่งต่อให้กับใครก็ได้ที่เขาอยากจะให้เป็นของขวัญ พอคนนั้นเขาได้รับไปปุ๊บเขาก็จะมาช็อปในร้านเรานั่นเองนะคะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า กลับมาที่ Shopify Admin ของตัวเองนะคะ มาที่ Product ตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่ Gift Card ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็คลิกที่ Sell Gift Card นะคะ ตอนนี้คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะใช้ได้นะคะ ทุก plan ปกติแล้วอ่ะต้องใช้ Shopify Plan เจ็ดสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นนะคะ โอเค ต้องบอกก่อนว่า Gift Card เนี่ยมันอยู่ under product นะคะ อยู่ในหมวดหมู่ของสินค้า เพราะฉะนั้นมันคือหนึ่งในสินค้าเราที่เราจะสร้างมันขึ้นมา เพื่อที่จะให้ลูกค้าสั่งซื้อนั่นเองนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยเราก็คลิก edit product ตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิก add gift card product ค่ะ ก็สำหรับตรงนี้นะคะ มันก็จะคล้ายๆกับที่เราเคย add สินค้านะคะ ก็จะเหมือนกันเลย ตรงนี้เป็น title เนาะ description media ก็คือตรงที่ใส่รูปนะคะ แล้วก็ denomination นะคะว่าเราอยากจะขายเท่าไหร่ gift card เท่าไหร่ใช่ไหม ทีนี้ โอเค เราจะใส่ title กันนะคะ title ทับทิมก็จะใส่เป็น คือใครอยากจะสร้างเป็น หนึ่ง อันต่อหนึ่งราคาก็ได้นะคะ หรือจะเป็น หนึ่ง อันรวมทุกราคาไปเลยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ทับทิมก็ใส่เป็นรวมไปเลยแล้วกัน ส่วน description นะคะ ก็หามาใส่ได้เลย อันนี้ทับทิมเตรียมเอาไว้นะคะ ก็ประมาณว่าแบบนี้ จัดแต่งให้มันสวยงาม ตรงนี้ก็จะบอกว่า redeemable through our online store นะคะ ก็คือใช้ได้ในเว็บเราเท่านั้น แล้วก็ never expire ก็คือว่า gift card ของ Shopify เนี่ยจะไม่มีวันหมดอายุนะคะ ตรงนี้เนาะ ถ้าใครเนี่ยส่งฟรีอยู่แล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปได้หรือว่า ship for free นะคะ ก็แล้วแต่ว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างเนาะ ทีนี้ทับทิมก็ใส่เป็น term and condition ลงไปนี่ด้วยนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีราคาให้เราใส่เนาะว่าอยากจะให้ขาย gift card ในราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ สิบ ยี่สิบห้า ห้าสิบ หนึ่งร้อยนะคะ ตรงนี้ก็ทับทิมก็ตามนี้เลยไม่มีอะไร แล้วก็ตรงนี้นะคะใส่รูปภาพ เดี๋ยวทับทิม add ไฟ จริงๆรูปภาพเนี่ยเป็นรูปกราฟิกที่เป็นรูปแบบกล่องของขวัญธรรมดาก็ได้นะคะ หรือเป็นรูปเงินหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ทับทิมก็เตรียมไว้ประมาณนี้นะคะ ก็เอาประมาณนี้ไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ จากนั้นนะคะมาดูตรงนี้นะคะ ว่าเราจะขาย product availability เนี่ยที่ไหนบ้างนะคะ ทีนี้อยากจะให้มันขายบน Google Shopping ด้วยไหมนะคะ หรืออยากจะขายแค่ Online Store อย่างเดียว ทับทิมก็คลิกแค่ Online Store อย่างเดียวพอนะคะ แล้วก็ done ก็คือขายแค่หน้าร้านเราไม่ให้มันโปรโมทบน Google นั่นเองนะคะ อันนี้สำหรับใครที่ใช้แอปพลิเคชัน Google Shopping เนาะ ทีนี้อยากจะใส่แท็กใส่อะไรลงไปด้วยก็ได้ ใส่แท็ก Gift Card ลงไปแล้วกัน ประมาณนี้นะคะ เราก็เซฟได้เลย พอเซฟเสร็จปุ๊บนะคะ มันจะกลายเป็นสินค้าเราทันที เห็นไหมมาอยู่ที่ Product แล้วนะคะ มันจะกลายเป็นหนึ่งในสินค้าเราทันที ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะใส่รูปเนาะ ใส่รูปก็ใส่ได้ พอดีทับทิมทำรูปเป็นหนึ่งร้อยกับห้าสิบเอาไว้ ทับทิมก็จะใส่รูปมันลงไป อ่า ใส่ได้ ส่วนอันอื่นก็ทิ้งไว้นี่ก่อน อ่า ประมาณนี้แล้วเซฟอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นราคาขายนะคะ ก็คือว่าถ้าลูกค้าซื้อ gift card หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ไป ลูกค้าก็สามารถใช้ลดสินค้าในร้านเราได้ตอนที่เขาสั่งซื้อนะคะ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์เท่ากันนะคะ จ่ายเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นเนาะ quantity ตรงเนี้ยเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ไม่มีกำหนดกำหนดไม่ได้แหละ ก็คือ Shopify เขาก็ให้เราขายได้ไม่มีกำหนดนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูหน้าสินค้ากันค่ะ หน้าสินค้าทับทิมก็จะแบบนี้นะคะ เลือกได้ว่าจะลดราคาเท่าไหร่ ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ราคา เนี่ย ทับทิมใส่อันนี้ไปด้วย Term and Condition ลงไปนะคะ Copy ไอ้ตัวนี้แหละมา ทีนี้เดี๋ยวจะลองสั่งซื้อดูนะคะ แต่ว่าในเมื่อจะลองสั่งซื้อนะ ทับทิมก็จะไม่จ่ายราคาเต็ม ทับทิมจะมาปรับราคาสินค้าเราลงนะคะ ทับทิมจะปรับให้เหลือแค่หนึ่ง ก็จะซื้อให้มันลดราคาสิบใช่ไหม แต่ว่าเราจ่ายแค่หนึ่ง ถ้าเป็นลูกค้าจ่ายแค่หนึ่งเนี้ย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อ่ะ ทับทิมจะซื้อ อันนี้ราคาอยู่ที่หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์เห็นไหม อ่ะ แล้วก็จ่าย ตอนนี้ก็มาหน้าเช็คเอาท์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปคลิกจ่ายเงินนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ ทิมจ่ายเงินแล้ว เดี๋ยวไปดูหลังร้านกันค่ะว่ามันจะขึ้นมายังไงเนาะ อ่ะ มาดูในออเดอร์นะคะ gift card ที่ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามานะคะ มันจะมาอยู่ใน all orders เรานะคะ อย่างเงี้ย ทับทิมเพิ่งสั่งเข้ามาเนาะ เดี๋ยวคลิกดู ก็ประมาณนี้นะคะ เหมือนกับออเดอร์เราทุกอย่างนะคะ ตอนที่ลูกค้าสั่งซื้อ gift card เข้ามาเนาะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ gift card กันนิดนึงนะคะ อ่าเห็นไหมพอทับทิมคลิกที่ Product แล้วก็ Gift Card นะคะ ก็จะมีชื่อที่ทับทิมขึ้นซื้อขึ้นมานะคะ ก็จะมีโค้ดให้ลูกค้านั่นเองขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็พอคลิกเข้ามานะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของ Gift Card ที่ลูกค้าสั่งซื้อไปเนาะเอ่อ expire expiration date นะคะ จะไม่มีวันหมดอายุนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองซื้อของในร้านกัน ก่อนอื่นเลยเราก็มาเช็คอีเมลกันก่อนนะคะว่าเราได้ gift card มาหรือยังนะคะ เวลาลูกค้าซื้อของเราซื้อ gift card เราไปปุ๊บเนี่ยเขาจะได้อีเมลนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยควรจะเขียนใน product description ด้วยว่าอีเมลเนี่ยบางทีอาจจะไปอยู่ใน junk mail ของเขานะคะ ให้เขาเช็ค junk mail ด้วยนะคะ เพราะของเราที่มันไปอยู่ใน junk mail นั่นเอง ตอนนี้มันไม่อยู่ละ มันมาอยู่ในกล่อง inbox ทับทิมละ ทีนี้เปิดขึ้นมานะคะ มันก็จะประมาณนี้ แล้วก็คลิกว่า view your gift card นะคะ แล้วมันก็จะเขียนว่า here is your gift card, use this code at checkout to redeem your gift card นะคะ แต่ว่า amount แค่หนึ่ง แสดงว่าเราจ่ายไปหนึ่งใช่ไหม มันก็จะขึ้นมาหนึ่ง แสดงว่า อ่ะขอแก้ใหม่นะคะทุกคน เมื่อกี้ก็คือว่าทับทิมปรับราคาตรงนี้เป็นหนึ่งถูกไหม เพราะฉะนั้น price ก็คือราคาที่ลูกค้าจะจ่ายเรา ลูกค้าจ่ายมาเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะได้ลดราคาเท่านั้นเวลาเขาใช้ ตรงนี้จะเป็นตัวที่แสดงบนหน้าเว็บเฉยๆนะคะว่าราคาสินค้าเท่าไหร่ เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้ตัว denomination นะคะ จะแสดงให้เห็นเฉยๆ เป็นตัว variance เฉยๆนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่ที่เราจะได้นะคะ แต่อันเนี้ยคือราคาจริงที่ลูกค้าจะจ่าย แต่การใช้งานก็คือว่าถ้าลูกค้าจ่ายเท่าไหร่มันก็จะลดเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นทับทิมเมื่อกี้ทับทิมซื้อไปแค่หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ใช่ไหมทับทิมคิดว่ามันน่าจะลดให้ทับทิมแค่หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะคะอ่ามาดูกัน ทับทิมจะสั่งสินค้าตัวนี้นะคะ อ่า add to cart check out มาถึงตรงนี้ราคาสินค้าจริงๆเนี่ย ยี่สิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ เห็นไหม มันก็จะมีช่องให้ใส่ gift card หรือ discount code นั่นเอง ทับทิมก็จะเอาตัวนี้ discount code นะคะมาใส่ แล้วก็ apply ก็เห็นไหมคะว่าทับทิมจ่ายไปแค่หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ใช่ไหม เพราะฉะนั้น gift card ที่ทับทิมได้มาก็ใช้ได้แค่หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นนะคะ
และทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการทำ gift card ให้กับร้านค้าออนไลน์ของเรานะคะ ก็อย่าลืมว่า Gift card ไม่มีวันหมดอายุเนาะแล้วก็สามารถใช้ได้กับในร้านของเราเท่านั้นนะคะ ไปใช้กับ Shopify ร้านอื่นไม่ได้นะคะ ทีนี้ก็คอนเซปต์ก็คือว่าลูกค้าจ่ายเท่าไหร่เขาก็จะสามารถได้รับส่วนลดเท่านั้นนั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมว่า product description เขียนให้ดีเนาะ เขียนให้จูงใจว่าทำไมเขาต้องซื้อ gift card ด้วย หรือว่าใครที่อยากจะเขียนเป็นแบบอารมณ์แบบโควิด สิบเก้า ช่วย support ร้านเราด้วย หรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะ ก็ทำได้นะคะ ก็สำหรับรูปภาพนะคะ ก็อย่าคิดมาก สามารถก๊อปในเน็ตได้ พวกรูปกล่องของขวัญหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ หรือว่าทำง่ายๆเลย คือทับทิมใช้ Canva นะคะที่เห็นที่เห็นอยู่ ใครที่อยากจะใช้ Canva ก็ทับทิมเคยสอนวิธีการทำรูปภาพอะไรแบบนี้เอาไว้แล้วนะคะ วิดีโอก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ไปดูได้ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ ใครชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พิมด้วยนะคะ อย่าลืม Subscribe ให้พิมด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ